Theycallmemeaow ตากล้องบอกว่าจะออกไปซื้อขนมแมวหน้าปากซอยแป๊บเดียว ทำไมไม่กลับมาสักที พี่เส้าพี่เส้าโทรหาตากล้องหน่อยสิ
อ่ะตังในโทรศัพท์ไม่มี เมื่อวานโทรคุยกับน้องเจสซี่หมดแล้วดิ
งั้นพี่เส้ามีไลน์ไหม
แล้วที่เห็นตัวขาวดำอยู่เนี่ย ไม่ลายหรือไง แหม
อุ้ยไม่คุยกับพี่เส้าแล้ว
เออ ไม่คุยก็แล้วแต่ ไปทางนู้นเลยไป
นั่นพี่เส้าทำอะไรนะ
ก็นี่ไง ใช้ iTag ตามดูว่าตากล้องน่ะไปอยู่ไหนแล้ว
อันนี้พี่เส้าก็มี itag เหมือนกันเหรอ ไปเอาที่ไหนมาน่ะ
ฮัลโหล สวัสดีครับพี่บูม
สวัสดีครับเส้าหลินเป็นยังไงบ้างอยู่ๆโทรมาหามีอะไรให้ช่วยครับ
คือว่าผมมีเรื่องจะถามครับ
อ๋อถ้าเป็นคำถามถามมาได้เลยถ้าตอบได้เดี๋ยวจะรีบตอบให้เดี๋ยวนี้เลยฮะ
ขนมแมวเชาเนี่ยทำไมต้องใช้ตัว C ใหญ่ครับ
อะไรนะครับชาว C เล็กหรือ C ใหญ่ฮะก็ต้องเป็น C ใหญ่สิใช่ไหมเพราะว่าชาวเป็นชื่อเฉพาะครับเพราะเป็นอาหารแมวใช่ไหมเออ
ผิด เพราะซีเล็กเป็นทูน่าไม่ใช่ขนมแมว แห่ตึงเปาะ
เอา ตลกนะเราเนี่ยตกลงเป็นแมวหรือเป็นตลกครับเนี่ย <laughs> อ่ะวันนี้มีอะไรถามมาถามมา
ผมจะถามว่าวันนั้นน่ะ ผมเห็นกังฟูน้องชายผมใช้ไอ้เครื่องตามตัวแท็กอะไรเนี่ยครับ มันคืออะไรเหรอ ผมอยากได้สักอัน เอาไว้ตามตัวตะกล้องบ้างอะครับ
อ๋อไอตัวพวงกุญแจกลมๆที่กังฟูยืมผมไปใช่ไหมครับนี่ครับเขาเรียกว่า itag ฮะไม่ใช่ Attack นะครับเดี๋ยวผมส่งไปให้ครับ
โอ้โหดีจังเลย ขอบคุณพี่บูมมากเลยครับ
โห รู้ได้ไงน่ะว่าฟูไปปรึกษาพี่บุมมา
พี่น่ะรู้หมดแหละ
รู้หมดเลยเหรอ
ใช่
อับตุลเอ้ย
เอ้ย
ถามอะไรตอบได้
ได้
ตากล้องอยู่ไหน
บ้านเพื่อนซอยข้างๆ
คนย่าอยู่ไหน
ก็นอนอยู่ห้องชั้นบนไง
พี่เส้าอยู่ไหน
นอนหัวโดดอยู่นี่ยังไง
แล้วไข่ฟูอยู่ไหน
คือ
แจกฟรี4รางวัลให้กับผู้โชคดีรับไปเลย itag อุปกรณ์ติดตามของหาย กติกาง่ายๆเพียงแค่กดไลค์กดแชร์แล้วเม้นใต้คลิปนี้ว่าทำไมถึงอยากได้ itag ผู้โชคดี4ท่านที่กังฟูตอบรอรับรางวัลได้เลย ชมคลิปตอนที่1ทำไงดีพี่เส้าหายได้ที่ช่อง thebabyboom ถ่ายเชียมเอ็มดำช่องนั้นก็มีแจกเหมือนกันนะฮะ
ช่วงแฟนอาร์ต
เฮ้ย fan art fan art
มาเลยภาพแรก
วิ
โอ้โห
มีพี่ป๊อปเป้ย
แล้วก็ตากล้องหล่อเชียว
อุ้มเราด้วยล่ะ นี่อุ้มหรือรัดคอน่ะ
ใช่ใช่ น่าจะรัดคอนะทุยเขาอุ้มเราไง ต่อไปโอ้โห
อุ้ย
เส้าหลินนี่นะ
นี่กระปุกออมสินหรือเปล่าฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวตรงกลางหัวน่ะทำไมไม่มีขนล่ะ
พี่เส้าน่าจะเอะใจหูซ้ายตัวเองมากกว่านะ
ทำไมเหรอ
มันสีมันหายไปไหนอะฮะ
นั่นน่ะสิต่อไปโอ้โห
อุ้ยนี่ตั้งวงไพ่กันหรือเปล่าฮะ
อันนี้ ใช่จ่ายเลยป๊อก9ป๊อก8ทุยไม่ใช่อันนี้ไงตากล้องชู2นิ้ว
อ๋อนั่งบนพื้นน่ารักรู้สึกว่าเป็นครอบครัวอบอุ่น
อบอุ่นอบอุ่นต่อไปเฮ้ยน่ารักอะอะไรเนี่ย
เดี๋ยวนะมันมีอะไรบ้างล่ะเนี่ย
ก็นี่ไงพี่เดาว่าคนแรกเนี่ยคือกังฟูใส่เสื้อพี่ไง
ใส่เสื้อลายพี่เส้า
ใช่
แล้วข้างหลังใครอะฮะ
ไม่รู้สิก็ทำอะไรกันนะ
แล้วที่นั่งอยู่บน จะบนโต๊ะหรือบนอะไรน่ะ
<laughs> ไม่รู้
ที่นั่งอยู่บนโต๊ะน่าสยองสุดๆไปเลยฮะ
แล้วก็มีอะไรแขวนคออยู่ด้วยตรงกลางเนี่ยต่อไปโอ้โหนี่มันพี่ป๋อเป้ยนี่
อุ้ยสวยเชียว
เฮ้ยพี่ว่ามันดูลึกลับลึกลับยังไงก็ไม่รู้นะคน
หรือว่าจะมีพลังงานอะไรบางอย่าง
อะไรบางอย่าง ต่อไป
โอ้ยสดใสฮะ
ใช่น่ารักจังเลยอันนี้
ลายเสื้อเข้ากับลายเราด้วยนะ
ใช่เป็นลายๆเลยนะเนี่ยเหมือนไปนอนทับทางม้าลายมา
สียังไม่แห้งฮะ
เขาบอกว่าวาดยากมากเลยโอ้โหแต่ขนาดนี้ก็ถือว่าเท่และก็น่ารักมากเลยนะครับ
น่ารักฮะ
ต่อไปโอ้โหอะไรเนี่ยเต็มกระดาษไปหมดเลย
เหมือนเขาออกแบบลายผ้าขนหนูอะเต็มไปหมดเลยลายเยอะแยะเลย
ใช่ เขาเรียกว่าเป็นคนที่ละเอียดมากไง
พี่เส้ากลมๆเขียวๆแล้วเขียนว่าเส้าหลินนั่นอะไรเหรอ
ทำไม ก็นี่ไงที่เล่นตรงพื้นน่ะจำได้เปล่า
อ๋อ ของเรานี่เอง
ใช่วาดเสมือนเลย
เหมือนเลยพี่เส้าดูออกในทันที
ใช่พี่เห็นเนี่ยพี่อยากจะเอามือไปตะครุบเล่นเลยนะเนี่ย
น่ารักจังเลยฮะ
ใช่ต่อไปโอ้ยอันนี้
อุ้ยนี่ส่งมาปลาทูดิบหรือเปล่าเนี่ย
พี่จริงๆเหรอ
เมียวเมียวเมียวเมีย
โอ้สยองสุดๆไปเลยครับ
ว แต่ว่าดูดีๆก็น่ารักนะคือต้องดูตรงไหนนะถึงน่ารัก
เหรอ ใช้ใจมอง
อ๋อ ใช่โอเคเลยฮะ
ต่อไปเอ้ยแบร่รักนะจุบุจุบุ
พี่เส้าเหมือนโดเรมอนเวอร์ชั่นสีดำเลยฮะ
ใช่ส่วนกังฟูก็เหมือนทานุกิสีส้มไง
อุ้ย
ต่อไปโอ้โห
เหมือนเลยฮะ
กังฟู
น่ารักสุดๆ
นี่เขาใช้กระดาษนี่แล้วก็ใช้ปากกาวาดเอานะเนี่ยดูจากฟอนต์ดูสิ
อ๋อ
โอ้โหสวยจังเลย
น่ารักจังหน้าตาสดใส
ถูกต้องต่อไปโอ้ยคนเดียวกันนี่วาดทั้งกังฟูทั้งวาดเส้าหลินทั้งพี่ทั้งน้องเลย
อุ้ย ตาโตน่ารักสุดๆเลยฮะ
สุดยอดเลยครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ